สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีธรรมะจากองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องคนตาบอด ถ้าไปถามพระพุทธเจ้าว่า ความบริสุทธิ์มันเป็นอย่างไร ความหมดกิเลสมันเป็นอย่างไร หรือสภาวะนิพพานมันเป็นอย่างไร พระองค์ท่านจะไม่อธิบายเลย เพราะอธิบายไปแล้วมันเสียเวลา ยกตัวอย่างเช่น เราพยายามบอกเรื่องสีแดงแก่คนตาบอด คนตาบอดก็ไม่รู้และไม่เข้าใจเกี่ยวกับสีแดงเลย แล้วทีนี้เราจะไปอธิบายอย่างไรให้คนตาบอดเข้าใจสีแดง อธิบายจนตายคนตาบอดก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์จึงไม่ทรงอธิบาย แต่พระพุทธเจ้าท่านจะอธิบายถึงวิธีการรักษาตาให้หายบอด พอคนตาบอดใช้วิธีการของพระพุทธเจ้ารักษาตาของตัวเองให้หายบอดได้แล้ว พอเห็นสีแดงปุ๊บ ทีนี้ก็จะร้องอ๋อเลย เราไม่ต้องไปพูดมากเลย เขาเห็นสีแดงเขาจะอ๋อทันทีเลย พวกเราก็เปรียบเสมือนคนตาบอด พระนิพพานหรือความบริสุทธิ์ก็เปรียบเสมือนสีแดง จะอธิบายให้เราเข้าใจยังไง เราไม่เข้าใจหรอก เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงได้บอกวิธีการให้เราปฏิบัติเพื่อรักษาตาของเราให้หายบอด รักษาใจของเราให้รู้แจ้ง พอเราเข้าใจและแจ่มแจ้งแล้ว ทีนี้จะอ๋อทันทีเลย อะไรก็อ๋อหมด จะรู้และเข้าใจแจ่มแจ้งทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย สาธุในธรรมองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ